สวัสดีช่วงบ่ายโมงครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้นำเครื่องไปฟิตที่อู่ครับผมเป็น 640 เหมือนเดิมครับผม ลำนี้นะครับเป็น 64 ตู้แอร์ครับผม เป็นเกียร์ 12 นะครับคันนี้ นี่ครับผมเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับผมนี่ครับ เพิ่งถอดเสร็จเมื่อกี้ครับผมเป็น 640 นะครับ เป็นเกียร์ 12 เป็น อำเภอด่านขุนทดจังหวัดโคราชครับผม แล้วก็เป็นตำบลตาดเนาะตำบลตาด อำเภอด่านขุนทดครับผมนี่ครับเพิ่งถอดเสร็จนะครับผม เพื่อนำเครื่องไปเช็คที่อู่แล้วก็มาติดตั้งให้เหมือนเดิมครับผม หลังจากเสร็จจากคอนบุรีนะครับ ก็มาต่อคิวนี้แล้วก็จะไปต่อที่ จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม แถวสารคามนะครับ เป็น 640 เหมือนเดิมครับผม นี่ครับผมแถววาปีปทุมนะครับ เห็นลูกค้าติดต่อมาประมาณนี้ครับผม เป็น 64 เหมือนเดิมนะครับ รอบนี้น่าจะ 64 ลวดนะครับผม นี่ครับผมนำเครื่องไปฟิตนะครับ แล้วก็มาติดตั้งใหม่ ประมาณนี้ถ่ายให้เจ้าของรถดูแล้วก็ FC ที่ติดตามนะครับผม ประมาณนี้กำลังเก็บของนะครับผม ไม่ได้ถ่ายตอนที่มาถึงนะครับ ถ่ายให้ดูเอาตอนเสร็จครับผมตอนยกขึ้นรถ มีอะไรขาดเหลือเดี๋ยวจะโทรแจ้งลูกค้าอีกนะครับ โทรรายงานเราต้องรื้อดูก่อนครับผมมีอะไรเสียหายนะครับ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเดินทางก่อนนะครับ